โอ้โห เชี่ย สวัสดีครับ ผมนัทเองนะครับ จากช่อง Krean TV นะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับ นี่ หน้าตาเป็นอย่างงี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ก็คือวันนี้ผมได้ไปเดินที่ท็อปมาแล้วก็พบว่ามาม่านี้มันน่ากินดีนะ แล้วก็เห็นคนเขารีวิวกันเยอะแล้วเป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีใช่ไหมเป็นซองดำไง แต่ผมน่าจะเป็นรสชาติใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เป็นซองสีเหลืองเพราะว่าเพิ่มชีสเข้าไปแล้วยังเผ็ดอยู่ เดี๋ยวอยากรู้เป็นไงเดี๋ยวมารีวิวให้ดูดีกว่าไปเลย มาแล้วครับผมกับมาม่าครับ ตอนนี้ต้มเสร็จแล้ว นี่ดู นี่ต้มไปทั้งหมด 5 6 7 8 9 10 กี่นาทีไม่รู้ครับ ผมต้มมันทิ้งไว้ในไมโครเวฟนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาอ่านวิธีทำดีกว่าว่าต้องใส่อะไรบ้างนะครับ นาที ให้เหลือน้ำไว้ 8 ช้อนโต๊ะ 8 ช้อนโต๊ะนี่เท่าไหร่วะเนี่ย เท่านี้พอไหมเห็นไหมมองเห็นไหม ช่างมัน เราเริ่มใส่เครื่องปรุงเลยดีกว่า ใส่เลยนะ เป็นยังไงวะเนี่ย ให้ใส่นี่ก่อน อันนี้มันเหมือนเป็นน้ำซอสป่ะ น่าจะใช่นะ อ่ะ ใส่เลยใส่เลยใส่เลยตก อ่ะ มองไม่เห็นมองไม่เห็น โอ้โห สีมันโหดมาก ปึ๊บ เราต้องคนก่อนปะวะ มันไม่บอกว่าเราต้องคนก่อนไหมอะ คนก่อนก็ได้ อ่ะเดี๋ยวคนก่อน เดี๋ยวให้ดูนะครับ ขอคนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้โห นี่ดู สีมันเริ่มแดงละ นี่ไม่เคยกินนะ มาม่าเผ็ดเกาหลีกินครั้งแรกเลยครับ เดี๋ยวคนก่อน คนก่อน ใส่น้ำเยอะไปปะวะ กูเนี่ย เชี่ย เผ็ดอยู่นะ แต่มันมีกลิ่นชีสนะ หอมๆ อ่ะ เสร็จแล้วเอาไงต่อ อันนี้คืออะไรอ่ะ ผงชีสป่ะ น่าใช่นะ ใส่เลยนะ คุยกับใครวะ เอาเลย อ๋อ จริงใช่ด้วย มันคือ เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยครับ มันเป็นผงๆ เหมือนผงชีสอะ เนี่ย ผงสีแบบส้มๆเหลืองๆ แต่ในซองสีแดงมันก็มีกลิ่นชีสอยู่แล้วนะ นี่ มันมีชีสกับอะไรมาสาหร่ายปะ น่าจะเป็นสาหร่ายแล้วก็งาด้วย นี่เดี๋ยวให้ดู นี่ เห็นไหมครับ ไม่เห็นก็ช่างมันนะ แล้วคลุกเคล้ากันให้เข้ากัน นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดู เนี่ยเป็นอย่างนี้เลย ดูน้ำนะ น้ำเหมือนปลากระป๋องเลยวะ ชิมกัน เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย แต่มันเผ็ด เผ็ดแบบเผ็ดร้อนๆอ่ะพูดไม่ถูก กินเลยดีกว่า ไป จะรู้สิมันจะเผ็ดสักแค่ไหนกัน กินแล้วนะครับ อร่อยนะ ผมว่ามันก็ ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะมันจืดๆเผ็ดๆอ่ะหรือผมใส่น้ำเยอะไปวะ เฮ้ยแต่อร่อย แต่เผ็ดใช้ได้เลย แต่มันหอมชีสนะครับ มันเผ็ดแล้วก็มันก็หอมกลิ่นชีสตีขึ้นมาเลย อร่อยมาก โอเคนะ ไม่กล้าพูดว่ายังไม่เผ็ดเลย มันเริ่มมาตอนนี้เริ่มมาแรกๆก็ยังโอเคอะตอนนี้เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว อีกนิดนึงถึงจุดเลย ไป เดี๋ยวคอยดูว่าจะหมดไหม อร่อยแต่อร่อยนะครับ มันหอมมันหวานเผ็ดรสชีส แล้วก็รสพริกนะ พริกเกาหลี เพิ่งเคยกินมาม่าเกาหลีครั้งแรกนะครับเพิ่งรู้ว่า เส้นเขามันเหนียวนุ่มเหมือนกันนะ ผมต้มไว้นานเหมือนกันนะ5 นาทีได้มั้ง5 ถึง 10 นาทีจำไม่ได้ละ ผมทิ้งไว้ในไมโครเวฟเลย ไปต่อ เหลือครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่ง ไปต่อไม่หยุดยั้งนะครับ เฮ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว อ่ะใกล้แล้วครับ ใกล้คำสุดท้ายแล้วลองสุดท้ายแล้ว ไปได้ เนี่ย มันเริ่มมาแล้วพอจะหมดแล้วเริ่มมา คำสุดท้ายนะครับ หมดแล้วครับ เห็นไหมเห็นไหม ให้ดู นี่ หมดแล้วครับกับมาม่าเกาหลีนะครับ ก็เป็นว่า สรุปว่า อร่อยนะครับแล้วก็เผ็ดอย่างที่เห็นนะครับอย่างที่ดูไป ปากเปิกนี้เจอแล้ว เนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้วอ่ะ โอ้โห โอ้กินหมดแล้วมาเลย ก็นะครับก็สรุปว่ามาม่าเกาหลีนะครับ รสเผ็ดชีสก็สรุปว่าผ่านนะครับอร่อยมากนะครับแล้วก็เผ็ดด้วยแต่ไม่รู้ว่าจะเผ็ดน้อยกว่ารส original ซองสีดำหรือเปล่านะครับก็ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับก็ ยังไงก็อยากให้ทำอะไรถ้าผมรีวิวอาหารอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ